โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู Play Guard ของกลุ่มวัยรุ่น 5 วินะครับ พูดง่ายๆก็คือระบบกันพังนั่นเองนะครับเอามาในค่ายของ ZIQ ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ZIQ Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ก็จะมีนะครับระบบ Random นะครับ SMA 5 แล้วก็นี่ฮะ Momentum นะฮะ แล้วก็ White Path นะครับ ซึ่งเป็นสคริปต์ตัวใหม่ของ ZIQ ด้วยนะฮะเข้ามาหน้านี้นะครับ ตรงนี้เราจะเลือกกำไรนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 500 แล้วกันนะฮะ กด next ต่อไปเลยครับ นี่ก็สามารถใช้ได้ทั้ง2โบรกนะครับ นี่นะครับ เป็นโบรกนี้แล้วก็โบรกนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าเทรดโบรกนี้แล้วกันนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นบัญชีจริงเลยฮะ เลือกบัญชี real ครับ แล้วก็กด connect ฮะ ถัดมาที่หน้านี้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวรอระบบสักครู่แล้วกันนะฮะ นี่ฮะ มาแล้วครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเทรดคู่เหรียญไหนนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนไปดูข้างบนครับ นี่ครับ เลื่อนไปดูข้างบนเลยฮะ ข้างบนจะมีเมนูหลัก 3 เมนูนะครับ ก็คือ Random Best Payout นะครับ จะเลือก Payout ที่ดีที่สุดนะ ระบบจะใช้ AI Random ออกมาให้นะครับ แล้วก็เมนูที่2ครับ Random OTC ครับ เฉพาะ OTC นะฮะ OTC Only ครับ หรือจะ Random คู่เหรียญหลักนะครับ คู่เหรียญหลักที่เปิดเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกนี่ฮะ Best Payout เลยนะครับ จะเป็นการ Random ทุกคู่เหรียญที่มี Payout ที่ดีที่สุดนะครับมาดูตรงนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าเทรดนะครับ เราสามารถกดดูตารางตรงนี้ได้นะว่าจะต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ นี่แล้วก็วิธีการเข้าออเดอร์ก็จะกดมือก็ได้ฮะ Put หรือ Call หรือจะกด Start Auto Trade นะครับ หรืออีกหนึ่งเมนูครับ ก็สามารถกดแบบเขาเรียกว่าฮะวนลูปครับ เทรดแบบวนลูปฮะ ตั้ง SL ได้ครับว่ายอมรับขาดทุนได้ที่เท่าไหร่ฮะในที่นี้ผมจะ Auto Trade ไปเลยนะฮะ นี่ครับ สามารถกดได้เลยครับ พอกดแล้วระบบก็จะทำการเทรดให้นะครับ นี่มาดูฮะตรงนี้จะเป็นการเทรดโดยที่เราสามารถขยับเมาส์ได้นะครับ จะแตกต่างจาก ZIQ ตัวเก่านะครับ และเพื่อนสามารถเปิดเข้าไปดูในหน้าโบรกได้นะครับว่าระบบทำการเทรดจริงหรือเปล่านะครับ สามารถเปิดในมือถือได้ครับ หรือว่าจะเปิดหน้าเบราว์เซอร์ปกติได้นะครับ ตอนนี้จบไปที่ 2 ออเดอร์แล้วนะครับ ก็ตั้งขาดทุนไว้ที่ 8 ไม้ฮะ เป็นไงฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราสามารถเปิดดูประวัติในหน้าโบรกได้เลยนะครับ การเทรดตรงนี้จะเป็นการเทรดให้อัตโนมัตินะฮะ เป็นไงฮะ ตอนนี้ออเดอร์ที่ 4 ครับ ก็ผิดไป 2 ไม้ ระบบทำการเข้าฮะผิด3ฮะ มาดูกันต่อฮะ เป็นยังไงฮะ จบฮะเรียบร้อยครับ ตอนนี้นี่224ฮะมาครึ่งทางแล้วครับ จบที่ไม้1อีกแล้วครับเห็นไหมฮะ ก็เป็นการเข้าออเดอร์ให้อัตโนมัตินะครับเพื่อสามารถขยับเมาส์ได้ฮะ ส่วนเพื่อนท่านใดที่มีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กไม่แรงก็สามารถเทรดได้ครับระบบนี้ โน้ตบุ๊กไม่แรงก็เทรดได้จะแตกต่างจาก ZIQ ตัวเก่าที่จะต้องใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์แรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นการตั้งค่าเทรดในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเท่านั้นแต่สามารถเข้าไปดูผลลัพธ์ในมือถือได้ครับ และตัวนี้สามารถเอาเทรดใน VPS นะฮะได้ด้วยนะครับ ใครที่คิดจะรันยาวๆฮะก็เอาตัวนี้ไปติดตั้งในระบบ VPS ได้เลยนะครับ ตอนนี้384ฮะตอนนี้384นะครับ ระบบนี้ฮะจะเปิดตัวให้เพื่อนได้ใช้เร็วนี้นะครับ เป็นไงฮะ แบบนี้จบเรียบร้อยครับนี่ฮะเรามาดูกันครับ จบเรียบร้อยครับผมตั้ง เป้าไว้ที่500ครับตอนนี้มา539ครับนี่ฮะ win rate ฮะแล้วก็ มีบอกดิวด้วยครับ total deal เพื่อสามารถเลือกเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับทีนี้ก็จะมีกราฟด้านล่างบอกเหมือนกันฮะว่าไปไม้4 1รอบครับไม้3 2รอบไม้2 5รอบและไม้1 10รอบครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ Play Guard ระบบกันพลาดของกลุ่มวัยรุ่น 5V นะครับก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ